ศึกมวยไทย วิถีถิ่นไทย
สวัสดีครับ ผมแรมโบ้เล็ก ต.โยธาครับ ดีใจมากครับที่มีโอกาสได้ชกรายการใหญ่ครับ ชนะ ไอพี่ยอดอีทีครับ แล้วก็เสมอพี่ศิวกร แล้วก็ชนะพี่กุหลาบดำครับ ประทับทุกไฟครับ แต่ว่าท้ายที่สุดก็ได้แชมป์ครับ ได้แชมป์ช่อง 7ครับ ต่อยนับครับ ได้ต่อยนับครับ ก็ดีใจมากครับ ที่ได้เข้ามาชกเวทีมาตรฐานต่อยที่ช่อง 7เลยครับ ไฟแรกครับตื่นเต้นมากครับ ก็คิดว่าสักครั้งอยากต่อยช่อง 7นะ น่าจะอยากให้เรามีอนาคตมากครับ เห็นแววมากครับ <laughs> ถึงคนที่ทำเรามาครับ ดีใจครับ ก็ตั้งใจครับ มีระเบียบวินัยครับ ก็ขยันตั้งใจซ้อมครับ มีระเบียบวินัยครับ สักวันจะทำได้ครับ ก็ขอบคุณป๋าชุนครับ แล้วก็พี่เดียครับ ที่ป้อนรายการมาให้ผมเรื่อยๆครับทำให้ผมมีวันนี้เลยครับ ขอบคุณ FC ครับที่คอยให้กำลังใจผมตลอดครับ เตรียมตัวมาเต็มที่ครับ ชกสนุกแน่นอนครับ ต้องรอดูบนเวทีนะครับ มีที่เด็ดฝากแน่นอนครับ ก็พี่เขาก็น่ากลัวครับ มีแข้งซ้าย มีต่อยซ้ายครับ ก็เตรียมตัวมาได้ดีก็แล้วกันครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไฟนี้ก็สำคัญอีกไฟหนึ่งครับ เต็มที่แน่นอนครับผม 1 ตุลาคมที่บุรีรัมย์ครับศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยครับ ที่เต็มที่แน่นอนครับ
มวยมันมวยเด็ดศึกเกียรติเพชรเขาจัดให้ดุเดือดถึงใจศึกมวยไทยแห่งศักดิ์ศรีคู่มวยมันพร้อมประจันเต็มเวทีศึกแห่งศักดิ์ศรี